เสร็จแล้วไว้ก็ได้ตั้งระบายอากาศตลอด
ก็ถ่ายวิดีโอ นะครับ บ้านมาแล้วบ้านหลังนี้
แล้วปลาดุกนอนไหนวะ
ถ่ายวิดีโออยู่ไหน
แต่ว่านี่
ตัวเลย
สบายตัวกันหมดเลย
เวลามีใครมาชะโงกก็ไม่เห็น คนที่นู่นจะเห็นก่อน
กินเหล้าเราต้องเงี้ยอย่างละ
เนี่ยได้ที่กินเหล้าเนี่ยตรงเนี้ย
จำเลยนะ
แจ่มเลย
แจมแจมเมาลงน้ำกันมาด้วย
โอ้ย
เออ
ซื้อเอาก็ได้เลยสองร้อยกว่า
น้องในนิเวศพูดกับพี่ เราบุหรี่นี่หามได้เลยใจละ
โอ้เดี๋ยวเรานะ
ว่าตาลอนมาเสียคน
โอ้บัตรท็อปบัง
พี่ตายขาวก่อน
เดี๋ยวคลิปนี้จะลง YouTube ให้หมด
เชิญเลย
มีการพอดได้
โอ้มัน
คือกำออกเนี่ย เลสเบี้ยน
สำรวจห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวเราขึ้นแล้วก็มาถล่มห้องเนี่ยเราไม่นอนห้อง
เออใครเอายาสีฟันมา
อันนี้คือผ้าห่มใช่ไหม
เอายาสีฟันมา
อันไหนผ้าห่มอันไหนผ้าเช็ดตัวอันไหนผ้าอย่างนี้เมา
อันนี้ผ้าผ้าเพชรตรงกลางผ้าสี
ไปยัง ผมอยู่ไหนนะ
ไปกินข้าวแล้วก็ไปกินไอติม
ไปเที่ยวไป ใช้เวลาให้